ค่ะยังอยู่กับพี่เต้ค่ะ
อยู่กันต่อนะครับ
หายไม่ไปไหนทั้งสิ้นนะ
โอเค
สายว่างเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
โทรมาคุยกันได้นะครับ
อ่ะในเรื่องของ
ค่ะ
image ล่ะคะพี่เต
อ่า
ค่ะ
้
เมื่อคราวที่แล้วเราพูดถึงในเรื่องของการวาง layout
ค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้เราจะได้รู้เราจะรู้ได้ยังไงว่า image ของแต่ละคนเนี่ย ว่าว่าคุณมีความคิดเห็นยังไงอะรูปแบบหรือดีไซน์เป็นยังไง
อ
ค่ะ
นะครับ
ืม
เริ่มจากไงคะ
นะครับเริ่มจากลองลองดูรูปมานะครับ
ค่ะ
อ่
อ่
อ๋อ
า
า อันนี้นะครับ คือนี่คือบ้านอีกหลังหนึ่งนะฮะเพิ่งแต่ก็เพิ่งทำไปละเพิ่งส่งให้ลูกค้าไป
ค่ะ
นี่คือเป็นห้องน้องผู้หญิง คือเราเราได้ concept ว่าว่าแบบว่าแกก็เกาหลีเกาหลีอะแล้วก็ชอบสีแดงๆนะฮะแล้ว
ค่ะ
เลิศ
ก็ไปดูผ้ามาว่า เอาผ้ามาเป็นตัวประกอบอะว่ารูปแบบและสไตล์อย่างเงี้ยถูกใจไหมถูกใจ
อ
อืม
กับทางเขาไหมว่าแต่
ื ม
layout เนี่ยคือจัดวางเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับข้างๆ
ค่ะ
layout เนี่ยคือโอเคแล้วสมบูรณ์แล้วแต่รูปแบบดีไซน์เนี่ยเรายังเราจะจูนยังไงกันยังไงให้เจอใช่ไหมครับ
อือฮึ
ค่ะ
อาจจะได้ concept มาอย่างเงี้ยขอมีที่เก็บของเล็กๆนะอยากได้พื้นที่สี สีแดงหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ทำเป็นเป็น image มาให้ดูแต่
อื ม
image ตัวนี้ไม่ใช่ perspective ที่ทำจริงนะ
ค่ะ
อ่าฮะค่ะ
เพราะว่าขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งถ้าสมมติโอเคในตัวเนี้ยเราจะทำ perspective ที่เป็นรูปตัวจริงให้ดู
อ๋
เป็นทรี
อีกทีหนึ่งใช่
ดีอย่างตอน
อ
เป็นทรี
ที่นั้นใช่ไหมค่ะ
ดี ให้ดู เพราะว่าในลักษณะการทำตัวเนี้ยเราต้องจูนกันให้เจออย่างที่บอกอะว่าเออพอไปดูแล้วถ้ารูปแบบว่ามันใกล้เคียงความเป็นจริงแล้วก็จะขึ้น ทรี ดี ให้ดูนะครับ
ค่ะ
อืม
อ่านะครับ เดี๋ยวต่อไปเลยละกัน
คือถ้าเราขึ้นสักทุกอย่างทุกแบบก็เหนื่อยเนาะ
เพราะว่าบางทีบางทีเราไม่รู้ว่ามาลองผิดลองถูกกันเดี๋ยวมัน
ต้องจูนก่อน
fail แล้วมันเสียเวลากันทั้งคู่ไง
ใช่
อ่าใช่ค่ะ
บางคนเราไม่รู้ว่าความต้องการหรือสไตล์หรือว่าความบางทีมันมีความผูกพันด้วยนะในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของงาน
เออค่ะ
art งานศิลปะเนี่ยบางทีจูนกันไม่เจอก็คุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะครับนะ
อืม
ค่ะแล้วอย่างแบบนี้ก็คือจะแค่ดู
อืม
concept คร่าวๆเหรอคะว่าจะเป็นสไตล์นีโอไหมอย่างนี้
ใช่ครับ ก็ก็สไตล์อย่างเงี้ยเขาก็จะบอกมาว่าลูกชายอยากได้
ค่ะ
แบบขาวเทา ขาว
อ
ค่ะ
เทาแต่พอเรามาทำเป็นขาวเทาเสร็จปุ๊บ
ืม
มันดูเฟื่อนๆอ่ะ
ค่ะ
เราก็เติมแดงไปนิดนึงเพื่อให้มันดูสดใส
อืม
อ่าฮะค่ะ
ขึ้น แล้วเราก็ไปถามทางทางเป็นยังไงประมาณอย่างเงี้ยโอเคไหม
อืม
ถ้าไม่โอเคปุ๊บก็ทำ image กันใหม่แต่ทำสักสองครั้งถ้าสมมติสองสามครั้งคุยกันไม่รู้เรื่องก็คงไม่จ้างแล้ว
อ่าฮะ เออนะค่ะ
<laughs> นะครับ นะแล้วก็คืออ่ะอย่าเพิ่ง
<laughs> รีบรีบค่ะ
ใจร้อนใจร้อนนะ
อ่ะตรงไหนพี่เต้ detail ตรงไหน
นะก็คือว่าเนี่ยในรูปแบบก็คือบอกว่าลักษณะอาหัวเตียงเป็นอย่างนี้โอเคไหมฟังก์ชันตรง
ค่ะ
ด้านใต้แบบเตียงอ่ะไอ้ตรงที่ดูโทรทัศน์อ่ะเป็นอย่างเงี้ยพอจะโอเคไหมแบบที่เรียกว่าเป็นอย่างงี้ถ้าโอเคปุ๊บเราก็ขั้นตอนต่อไปอ่า
ค่ะ อื ม
นี่เป็นเรื่องของ Image ล้วนๆนะครับอ่าต่อเลยครับ
ค่ะ มีอีกไหม
อันนี้ก็
ปึ้ ง
เป็นห้องนอนใหญ่
ค่ะของคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าคะ
นะครับ ของคุณแม่ก็แบบว่าอยากได้ดูแบบว่า
อ่า ผู้ใหญ่
สะอาดสะอาดคลาสสิกชอบ
ค่ะ
เรียบร้อย
ขาวๆทองทองอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อันนี้เราตรงเลยนะ image แล้วก็ไปถึง
อ่า ใช่เราก็ไปเลือกเฟ้นมาดูว่าเฮ้ยถ้าเป็นลักษณะอย่างเนี้ยเห็นไหมเราจะไม่ใช่แค่เลือกแค่บรรยากาศเรื่องของพ็อปต่างๆเรื่องของอะไรต่างๆที่เราจะเอาไปจัดวางเนี่ยเราก็จะเอามาให้ดูด้วยว่ามันเป็นลักษณะไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ มันแค่เป็น reference สำหรับเราในการทำทรี
ใช่ใช่
ดี ค่ะ
มันจะง่ายต่อเราด้วยไง
อือฮึ
ใช่
เพราะว่าเวลาเราบอกปุ๊บอ่าน้องไป
กว่าจะจูนกันได้นี่เรื่องยากมาก
ไปไปทำทีดีให้หน่อยว่าบรรยากาศอย่างนี้
อ่าฮะ
feel อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่าฮะนี่ก็เป็นลักษณะของห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่ง
อ่าฮะค่ะ อันนี้เป็น feel ไหนคะโจทย์ที่เขาต้องการ
อ่ะอันนี้ก็คือผู้ใหญ่หน่อย
ผู้ใหญ่
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วอันนี้ไม่ผ่าน
หน่อย แต่
เอาเหรอคะ
อะไร
คือตลกมากไปเขาบอกผู้ใหญ่ก็อยากจะสดใสมั้งนะ <laughs> อะไรประมาณ
อ๋อ
<laughs>
นี้เออ
คือเขาบอกเราแค่ว่าผู้ใหญ่อ่า
เออบอกแล้วก็บอกคิดว่าธีมผู้ใหญ่ก็น่าจะนิ่งๆนะ
อ๋อ
อ่า
สบายๆบอกว่าก็อย่างสดใสอ่ะก็อย่างอย่างแบบอย่างผู้ใหญ่บาง
อ่าก็เลยเป็นธีม
ก็ฉันยังไม่แก่
คนบอกว่า โตโตแล้วอายุเท่าไหร่เออ หกสิบแต่ขับเพราะอะไรอย่างเงี้ยประมาณอะไรอย่าง
อ๋อเข้าใจแล้ว
อ่าฮะค่ะแล้วพี่เต้ไปแก้ไข
เงี้ยคือว่า
อืม
มามีให้เราดูไหมหรือยัง
ก็เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอาทิตย์หน้าว่าจากตรงเนี้ยที่เราได้ได้ข้อมูลจากตรงที่ Image แล้วทำมาเป็น
เดี๋ยวจะมี ค่ะ
ทรี ดี เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงอ่าจะมีต่อเนื่องให้ดูจากตรงนี้อีกทีว่าจะได้
อ๋อจะมีแบบต่อเนื่องเลยโอ้โห ค่ะ
อ
เข้าใจว่า
ื
การ
ขั้น
ม
ที่เอ่อขั้นตอนการออกแบบอะ
ตอน
ในการทำงานของมัณฑนากรหรือว่าคนที่อยากจะใช้มัณฑนากรทำงานเขาทำงานกันยังไงแต่
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือหลักสูตรผมนะ
อ่าฮะ
คือบางทีคนอื่นเขาจะอาจจะไม่ทำอย่างนี้
ค่ะ
อ่าค่ะ
ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมอยากจะแบบว่าให้ชัดเจนแล้วเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับอ่ะ
เทคนิคใครเทคนิคมันค่ะ
เนาะ
ต่อเนื่องเลยครับ อ่าอันนี้ก็เป็นลักษณะอ่าเป็นห้องพระอย่างเงี้ยแล้วก็ทำเป็นให้
ห้องพระ
image ให้ดูว่าห้องพระเดี๋ยวนี้นะมันไม่ใช่เป็นตู้
อ
ใหญ่ตู้
ืม
อ่า
อะไรมีลักษณะการที่มันมีความเก๋ไก๋กว่าเก่านะ
ใช่อย่างที่พี่เต้เคยมาจัดเต็มเรื่องห้องพระไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ
อะไร อ่าอันนี้เคยเคยเราเคยคุยห้องพระเรื่องเต็มๆไปแล้วครั้งหนึ่งแต่อันนี้ก็บางทีทางบ้านอาจจะยังไม่ได้ดูก็เลยว่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ห้องพระมันไม่ใช่เหมือนกับที่เราคิดแล้วบางที
เดี๋ยวนี้ ที่เราเนี่ยเนาะมีหลายแบบมาก
นะครับนะ มันก็มีหลายๆหลายๆแบบคือฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันใช้งานได้จริงเพราะว่าพระมีทั้งพระพุทธพระที่เป็นพระประธานแล้วก็เป็นพระเครื่องอะไรเงี้ยจะได้มี
ค่ะ
ใช่
ที่เก็บมีที่อะไรนะครับ
อือหือ
ครับต่อไปอีกนิดนะครับ
นี
อันนี้ก็ส่วนของอ่าเป็น
่ วิส
image ในของ living room นะครับ
อันนี้เราเคยเห็นแล้ว
ในส่วนต่างๆว่าอ่ะบรรยากาศนี้เราก็ทำเผื่อเผื่อสองอันแต่ธีมใกล้ๆกันว่าเผื่อเขาจะชอบอย่างนี้บ้าง
แบบนี้โอเคไหม
อ่าเออเออ
เอออะไรเงี้ยเผื่อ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 
เนาะเผื่อเผื่อฟลุกอะไรเงี้ยนะ
เผื่อไว้
เออแล้วเผื่อนิดนึงจะได้แบบอ๋อเผื่อเขาจะได้เห็นบางทีก็อย่างบางทีอ่ะ
ค่ะ
เวลาเราให้ทาง owner แบบว่าให้จัดรูปมาให้ดูหน่อยหรืออะไรมาให้ดูหน่อยเนี่ยบางทีแกฟุ้งแบบไม่ใช่หรอกคืออยากได้ทุกอย่าง
เนี่ยใช่
อ่า
ถ้าอยากได้ทุกอย่างเลยสิบแบบสิบสไตล์แล้วก็อันนี้เราก็คือทำให้กระชับให้ง่ายขึ้น
เป็นอย่างนี้ทุกคนจริง
อ่าฮะ
เนี่ยจากการที่เรารับคอนเซ็ปต์เบื้องต้นนะนะ
ค่ะ
ๆค่ะ
โอเค อ่าอีกนิดหนึ่งก็เนี่ยในเรื่องของอาหารในโต๊ะอาหารโอ้นี่
โอ้ย
present เป็นภัตตาคารเลย
ค่ะเป็นคิดว่าเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะจัดโปรโมชั่นพิเศษอย่างนี้
เป็นบุฟเฟ่ นะครับโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมี
สกู๊ป
สกู๊ปให้ดู
นะคะคุณผู้ชมส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาเตือนแล้วอยากจะ
ค่ะ
อ่า
ดูร้าน ดี เค บี บี ละ
ค่ะ
อ่า
ไหนบอกบอกว่าจะมีรอจนจะท้ายรายการแล้ว
เออนะคะ คือเป็นทริคของเรานั่นเองหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่
อืม
ค่ะคือเราก็อยากจะจัดเรื่องนี้ก่อนเนาะ
อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
อ่าแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพบกับสกู๊ปของ ดี เค บี บีนะคะเดี๋ยวพัก
อ่าฮะ
ค่ะ
ชมโฆษณาสักครู่ค่ะ
ครับ
ช่วงหน้าค่ะ